ขณะที่ผู้อำนวยการธนาคารออมสินก็ระบุนะคะว่าปล่อยกู้ให้กับธกส.เพื่อเสริมสภาพคล่องยืนยันเป็นสิทธิ์ของธกส.ที่จะนำไปดำเนินธุรกรรมค่ะหรือว่าจ่ายเงินชาวนาในโครงการรับจำนำข้าว นายวรวิทย์ชัยลิ้มประมนตรีผู้อำนวยการธนาคารออมสินชี้แจงถึงกรณีที่มีข่าวว่าธนาคารปล่อยกู้ให้กับโครงการรับจำนำข้าวทำให้ลูกค้าออมสินเตรียมถอนเงินวันทำการโดยยอมรับว่ามีความกังวลเรื่องดังกล่าวแต่ยืนยันค่ะว่าธนาคารออมสินไม่ได้ปล่อยเงินกู้ให้โครงการรับจำนำข้าวเป็นการปล่อยกู้ให้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ในลักษณะอินเตอร์แบงก์หรือการกู้ยืมเงินระหว่างธนาคารวงเงิน ห้าพัน ล้านบาทเพื่อนำไปเสริมสภาพคล่องของธกส.ซึ่งเป็นสิทธิ์ของธกส.ที่จะนำไปดำเนินการธุรกรรมค่ะ
ดำเนินการเราก็ยังยืนยันตามเดิมนะฮะว่าเราไม่ได้ไปปล่อยให้กับโครงการนี้โดยตรงนะฮะเรื่องจำนำข้าวต่างๆอย่างที่ผมพูดว่าหน้าที่หลักเนี่ยอยู่ที่ธกส.นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเสริมสภาพคล่องให้กับธกส.และธกส.เนี่ยจะดำเนินธุรกิจอะไรนั้นเป็นเรื่องสิทธิของธนาคารนั้นๆ
ทั้งนี้ก่อนที่ธนาคารออมสินจะอนุมัติให้ธกส.ได้มีการพิจารณาถึงความเสี่ยงทั้งเรื่องสภาพคล่องวัตถุประสงค์และอัตราดอกเบี้ยแล้วและการปล่อยกู้อินเตอร์แบงก์ไม่เคยมีปัญหาหรือมีความเสี่ยงจึงขอให้ประชาชนหรือลูกค้าออมสินเกิดความมั่นใจได้ว่าธนาคารออมสินไม่ได้ปล่อยกู้ให้กับโครงการรับจำนำข้าวหรือจะเกิดความเสี่ยงต่อสภาพคล่องของออมสินเพราะถือเป็นธุรกรรมปกติของธนาคารในการให้กู้ยืมระยะสั้นที่ธนาคารออมสินให้กู้แก่สถาบันการเงินทั้งในและต่างประเทศมากกว่า สามสิบ แห่งอีกทั้งธุรกรรมดังกล่าวกระทรวงการคลังก็ไม่ได้ค้ำประกันเงินกู้แต่อย่างใดค่ะ